ทรงค้นลูกโซ่แห่งทุกข์ก่อนการตรัสรู้อีกในหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ได้เกิดความรู้สึกอันนี้ขึ้นว่า สัตว์โลกนี้หนอ ถึงแล้วซึ่งความยากเข็ญ ย่อมเกิด ย่อมแก่ ย่อมตาย ย่อมจุติ และย่อมอุบัติ ก็เมื่อสัตว์โลกไม่รู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์ คือชรามรณะแล้ว การออกจากทุกข์คือชรามรณะนี้ จะปรากฏขึ้นได้อย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอ ชรามรณะจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยหนอ จึงมีชรามรณะ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ได้เกิดความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญา เพราะการทำในใจโดยแยบคายแก่เราว่า เพราะชาตินั่นแลมีอยู่ ชรามรณะจึงได้มี เพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ ดังนี้ เพราะภพนั่นแลมีอยู่ ชาติจึงได้มี เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ดังนี้ เพราะอุปาทานนั่นแลมีอยู่ ภพจึงได้มี เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ดังนี้ เพราะตัณหานั่นแลมีอยู่ อุปาทานจึงได้มี เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทานดังนี้ เพราะเวทนานั่นแลมีอยู่ ตัณหาจึงได้มี เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ดังนี้ เพราะผัสสะนั่นแลมีอยู่ เวทนาจึงได้มี เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา ดังนี้ เพราะสลายตนะนั่นแลมีอยู่ ผัสสะจึงได้มี เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ดังนี้ เพราะนามรูปนั่นแลมีอยู่ สลายตนะจึงได้มี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ ดังนี้ เพราะวิญญาณนั่นแลมีอยู่ นามรูปจึงได้มี เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอ วิญญาณจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญา เพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะนามรูปนั่นแลมีอยู่ วิญญาณจึงได้มี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า วิญญาณนี้ย่อมเวียนกลับจากนามรูป ย่อมไม่เลยไปอื่น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ สัตว์โลกนี้พึงเกิดบ้าง พึงแก่บ้าง พึงตายบ้าง พึงจุติบ้าง พึงอุบัติบ้าง ข้อนี้ได้แก่การที่เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ดวงตาเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ความเกิดขึ้นพร้อม สมุทัย ความเกิดขึ้นพร้อม สมุทัย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอ ชรามรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไร จึงมีความดับแห่งชรามรณะ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญา เพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะชาตินั่นแหลไม่มี ชรามรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งชาติ จึงมีความดับแห่งชรามรณะ ดังนี้ เพราะภพนั่นแหลไม่มี ชาติจึงไม่มี เพราะความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ดังนี้ เพราะอุปาทานนั่นแลไม่มี ภพจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ดังนี้ เพราะตัณหานั่นแลไม่มี อุปาทานจึงไม่มี เพราะความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน ดังนี้ เพราะเวทนานั่นแลไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เพราะตัณหานั่นแลไม่มี อุปาทานจึงไม่มี เพราะความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน ดังนี้ เพราะเวทนานั่นแลไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ดังนี้ เพราะผัสสะนั่นแลไม่มี เวทนาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา ดังนี้ เพราะสลายตนะนั่นแลไม่มี ผัสสะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ดังนี้ เพราะนามรูปนั่นแลไม่มี สลายตนะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ ดังนี้ เพราะวิญญาณนั่นแลไม่มี นามรูปจึงไม่มี เพราะความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอ วิญญาณจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งวิญญาณ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญา เพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะนามรูปนั่นแหลไม่มี วิญญาณจึงไม่มี เพราะความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งวิญญาณ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า หนทางเพื่อการตรัสรู้นี้ อันเราได้ถึงทับแล้วแล ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ดวงตาเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ความดับไม่เหลือ นิโรธ ความดับไม่เหลือ นิโรธ ดังนี้